คุณมีความฝันไหม
ผมมีมหาลัยที่อยากจะเข้ามากๆอยู่แห่งหนึ่ง เป็นมหาลัยที่ดังที่สุดในจังหวัดของผม ผม ดิว เด็กนักเรียนชั้นม หก ที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัย ผมเรียนไม่เก่ง ติดศูนย์บ้าง ติดรอบ้าง แต่ผมเชื่อว่าถ้าผมพยายาม มันจะทำให้ผมสามารถเข้าเรียนที่นี่ได้ ผมจึงทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ และแล้วก็ถึงวันสอบ จากสิ่งที่พยายามทำมาทั้งหมด รู้ไหม สิ่งที่ได้มันคืออะไร ผมไม่ติด
แล้วผลสอบเป็นยังไงบ้าง
ไม่ติด
นี่มันอะไรกันอ่ะ ฉันอุตส่าห์หาเงินส่งแกเรียนพิเศษ นี่แกตอบมาว่าไม่ติด นี่ผ่านมากี่รอบแล้ว รอบแรกแกก็ไม่ติด รอบที่สองก็ไม่ติด นี่รอบสุดท้ายแล้วนะ
ทำไมวะ ทำไมแม่ไม่เข้าใจเราเลย
เฮ้ย เป็นไรเปล่า
เฮ้ยเครียดเหรอวะ เนี่ยเพื่อนกู ช่วยได้นะเว้ย ลองป่ะ
เออ เห็นซึมๆนะเราอะ
เออ
มามากูช่วยได้มีมีอะไรก็บอกกันได้เออ
คนนี้ ชื่อภูริน ผมรู้สึกถูกชะตากับพี่เขา ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ พี่เขาดีกับผมมาก คอยรับฟังปัญหาของผมตลอด เขาทำให้ผมลืมความเครียดทั้งหมดที่เคยมีมา ถึงผมไม่ได้ต่อมหาลัย แต่แค่มีพี่เขาอยู่ ผมก็โอเคแล้ว บ่อยครั้งที่พี่เขามาเล่นที่บ้านผม ซึ่งผมก็โอเค
จะตกบุหรี่นะ
ถึงแม้แม่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เหอะ
แม่
ใครสนล่ะ
ดิว เอาอีกแล้วเหรอ เรียนก็ไม่ได้เรียนยังทำตัวแบบนี้อีกพอได้แล้วมั้ง
น่ารำคาญอ่ะแม่ พี่ภูรินเขาดีกับผมมาก แต่บางที ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้กับคนอื่น และผมเองก็ไม่เคยห้ามด้วย
เอาให้น้อง มองอะไรวะ
พี่เหม็นอะ
เอาเฮ้ย เหม็นเหรอ เหม็นก็ปิดจมูกดิเนี่ยปิดจมูกดิ
เละ พี่อาบน้ำบ้างนะ
เฮ้ย
เอา
และแม้แต่กับตัวผมเอง ยิ่งสนิท ก็ยิ่งใช้ความรุนแรงกันมากขึ้น
มันทิ้งอยู่เนาะ
ดิวกินข้าวก่อนไหมลูกวันนี้แม่ทำกับข้าวที่ลูกชอบด้วยนะ
เอามึงไปไหนบ้านกันเร็ว
ไม่เข้าใจเลยว่ะพี่ ทำไมอยู่ดีๆแม่ถึงต้องมาทำดีด้วยวะ ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยสนใจกันเลย
พี่ว่า เรื่องเนี้ย มันน่าขนลุกว่ะ
นั่นดิ อยู่กับพี่สบายใจกว่าเยอะเลย
ดิวเกลียดแม่ไหม แม่ขอโทษ แม่รู้ว่าที่ผ่านมาแม่พูดไม่ดีกับดิวมาเกือบตลอด และ แม่แค่มีลูกเป็นคนแรก แม่ไม่รู้ว่าแม่ต้องเลี้ยงลูกยังไงให้เป็นคนดีให้ได้แบบที่ลูกควรจะเป็น ลูกอภัยให้แม่ได้ไหม แม่ไม่รู้ว่าแม่ต้องทำยังไงถึง จะทำให้มันออกมาดีที่สุด แต่ แม่ทนเห็นดิวเป็นแบบนี้ไม่ได้ แม่ทนไม่ได้จริงๆ ดิวเลิกเพื่อแม่ได้ไหม แม่สัญญา ว่าแม่จะเป็นแม่ที่ดีกว่านี้
แม่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเรา แม่พูดจริงงั้นเหรอ เราเชื่อแม่ได้ใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง แล้วเราล่ะ ต้องจบเรื่องนี้แล้วสินะ
เอ้า ได้เนาะ มีมีเรื่องอะไรก็คุยกับพี่ได้นะ
พี่ ผมว่าเราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
เดี๋ยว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  มึงว่าอะไรนะ
กูพอแล้วว่ะ
ฮะ อะไรนะ มึงลองคิดดูดีๆสิ ไม่มีกูมึงมึงอยู่ได้เหรอวะ ฮะ จะเรื่องง่ายๆงี้เหรอวะมึงลองคิดดูดิตอนมึงเครียดอะใครอยู่กับมึงตอนมึงมีความสุขอะใครอยู่กับมึงแม่มึงเหรอกู กูนี่เองแม่มึงอะเคยสนใจอะไรมึงบ้างไหมไม่เคย
พอ
กูไม่พอเว้ย
พอแล้วพอ
แล้วความว่างเปล่า ก็กัดกินผมทันที มันถึงเวลาแล้ว ที่ผมต้องแก้ไข ให้มันเป็นอย่างที่มันควรจะเป็นตั้งแต่แรก ผมไม่น่ารู้จักมันเลย